ไม่ลองนี้น่ามิดทุกชิบหายเลยป่ะ อืม หูมีตัว ฮะกัดเบามากเลย มองเอามาเอามา กัดเข้าเปล่าวะนะ ชงเหมือนจะกัดเหยื่อไม่เข้าเลยครับ <laughs> คิดว่ามีตัวมีเฉย สะดุ้งไปแล้วมั้ง จะซ้ำปะล่ะ ซ้ำอยู่ครับ เนี่ยเนี่ยตัวไม่ใหญ่เว้ย ลองเปลี่ยนเหยื่ออยู่นะ มักเมียเขาดูนะ จะเป็นตัวเล็กครับกัดแบบเบาๆ มักเมียเขาสีม่วงแล้วกัน นะสีหมานชอบไซส์เลยสีม่วงนี่ มักม่วงมักม่วง ถ้ามันมีเขากัดไม่เข้านี่แสดงว่าตัวเล็กมาก เมื่อกี้ยังกัดอยู่นะพุ่งมากัดเลย ล้ม ตีไม้แรกไปเจอลมซะแล้ว สวย จะกัดอีกปะล่ะ น้ำมันตื้นนะเนี่ยเห็นพื้นเลย ลม เบื้องข้างหน้าก็น่าตีนะ ลองตีมานี่ดู อือหือลมว่ะ สวย ไม่เอาละมั้ง หรือไปล่องนู้นแล้วก็ไม่รู้ ลองดูดูครับ โอ้โหเหลี่ยมยืนไม่มีเลยวะ เขามายืนเหลี่ยมนู้นละ หลบๆหน่อยเดี๋ยวปลามันเห็นน้ำมันตื้นเห็นดินเลย ฝนตกน้ำยังไม่เข้านาเลยครับ น้ำมันตื้นนะปลาเล็กปลาน้อยกัดทุก มันมี มีกอจอกต้นจอกอยู่นะ จะมีปลาซุ่มอยู่ก็ได้ นี่ไง นี่ไง ปลาซุ่มอยู่ก็ได้ หลุดนะเว้ยติดกอหญ้าด้วย โอ้ตัวสวยเลย นี่นะขับหมายน้ำตื้นๆนะมีปลาซุ่มอยู่จริงๆครับ นี่ครับไซส์สวยอ้วนๆเลยนี่ โอ้ยตัวแรกยามเช้า กัดเหยื่อหำยางมักเมียขาวสีม่วงนะครับตัวนี้ แหมสวยเลยครับปลาช่อนไซส์งามๆเลยครับ โอเคครับถ่ายรูปกันแล้วเราลงตัวตัวต่อไปนะจะมีอีกว่า ที่ตอนปลดเหยื่อตัวขยับอยู่ครับที่เดิมเลยตรงที่ตัวมันกัดเมื่อกี้เนี่ย แล้วมีอุ้ย ยังไม่ได้เคลียร์สายเลยเมื่อกี้ดึง สายฝัง มีตัวหนึ่งขยับตรงเนี้ยตรงที่มันกัดนี่ตัวนี้ไอตัวตัวแรกที่มันกัด มีตัวขยับอีกตัวนึงนะตรงนั้น ลองคอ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 ดูนะเผื่อจะโบ๊ะใส่ ตัว อ่ะหิวรุดๆเว้ย เมื่อกี้กัดสวยนะ ไปแล้วมั้ง ที่ปลดเหยื่อนะที่ปลดเหยื่อออกจากปากปลาแล้ว มีตัวว่ายๆอยู่ตัวนึง เห็นคลื่น ไม่เอา เราไปดูตรงนู้น ตรงตัวแรกที่กัดนู้น ตัวที่มันจะกัดซ้ำอ่ะ ดูดิครับน้ำอ่ะ เห็นพื้นดินเลยน้ำน้ำน้อยนะ หมายนี้ไม่ใช่น้ำเยอะนะครับน้ำนิดเดียว มันแอ่งอยู่ตรงเนี้ยแอ่งเดียวที่อื่นมันแห้งหมดเลย เห็นแล้วมันเออลองตีดูไว้ นั้นมีตัวกัด นะโอเคนะตัวหนึ่ง ไปลองดูตรงนี้ดิ เมื่อกี้มันยังไม่ได้ตีข้างหลังเลย เป็นปลาซุ่มครับปลาซุ่มอยู่ตามเนี้ย ตามกอผักกออะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้ผักครับ น้ำมันตื้นนะนะ มันพุ่งมากัดโบ๊ะเลย ไซส์สวยซะด้วยเดี๋ยว อืมโอเคหนึ่งตัวนะ หมายไว้ตอนเช้า นี่นี่นี่มันขึ้นจิบน้ำอยู่เนี่ย ไม่ยอมกัดเว้ย ถ้ามันจะไม่เอาถ้ามันจะเอาเอาแล้วล่ะ อ่ะโอเคหนึ่งตัวคำหมายนี้ ปลาช่อนไซส์งามๆอยู่นี่ อยู่นี่นะ ในดงหญ้านี่นะ ไปดูหมายต่อไปนะกับหมายยามเช้าเลยนะนี่ยังไม่ได้ใส่หมวกไม่อะไรดูนี่แดดอากาศดีครับแดดไม่ออก หนึ่งตัวกับหมายนี้นะ ก็ไปดูหมายต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวได้พาหมายน้ำน้ำท่วมนะวันนี้ ฝนตกแต่นาทีนี้น้ำมันยังแห้งอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูข้างในครับตรงที่ลุ่มๆน้ำท่วมๆหน่อย โอเคครับหนึ่งตัวกับหมายนี้นะน้ำตื้นๆน้ำเห็นดินเลย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากแล้วก็แชร์นะครับไปครับไปดูหมายต่อไปข้างหน้า